ชนวนเหตุทำหลายคนสงสัย แน็กตามจีบเก๋ไก๋จากโพสต์นี้ ยังคงอยู่กับเรื่องราวความรักของเก๋ไก๋สไลเดอร์ ยูทูบเบอร์สาวสวย หลังจากที่เธอจบรักกับสไปซ์แต่เธอก็ยังยืนยันว่าสามารถทำงานร่วมกันได้เหมือนเดิม ท่ามกลางโลกออนไลน์ ต่างใบ้ชื่อดาราใครเอ่ยตามจีบเก๋ไก๋ หลังจากที่สไปซ์ออกมาเปิดใจผ่านช่องยูทูป บอกรู้แค่ว่ามีดารามาจีบ ซึ่งก็รู้ว่าเป็นใคร พร้อมบอกว่าเขาน่าจะดูคลิปนี้ด้วย ดูแลแฟนเก่าผมให้ดีนะครับ ถ้าคุณดูแลไม่ดี กำปั้นผมจะไปอุดที่ปากคุณ ทั้งนี้แน็กชาลีก็ดันถูกโยงว่าเป็นคนที่จีบเก๋ไก๋ ซึ่งคาดว่าการที่ชาวเน็ตนั้นออกมาโยง หรือเป็นเพราะว่าคลิปของหนุ่มแน็กในเฟซบุ๊กพบว่าเก๋ไก๋ได้แชร์ แปะอีโมจิตาหัวใจ